สวัสดีครับเพื่อนๆครับเกษตรผสมผสานบ้านทุ่งลุงต๋อมมาแล้วครับไม่ได้เจอกันนาน ช่วงนี้ มีเวลาว่างแล้ว <laughs> ลุงต๋อมอยากจะพามาแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรอย่างหนึ่งที่ช่วงที่มัน ออกมาเยอะๆมันก็เยอะจริงๆนะครับแล้วราคาก็ถูกลุงต๋อมก็ซื้อเก็บไว้นั่นคือบ๊วยครับวันนี้จะพาทำบ๊วยดองเหล้านะครับ วัตถุดิบ ที่จะเป็นสารตั้งต้นวันนี้มีอะไรบ้างนะครับก็จะเป็นบ๊วยอันนี้บ๊วยแช่แข็ง นะครับ ลุงต๋อมซื้อมาแล้วก็มาทำความสะอาดก็คือแคะคั่วมันออกแคะคั่วเสร็จก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยผึ่งให้แห้งแล้วเก็บเข้าถุงซิปล็อกอย่างนี้นะครับเอาไว้ในตู้แช่ช่องฟรีซตู้เย็น แล้วก็วันนี้จะใช้ ตามอัตราส่วนลุงต๋อมจะใช้สูตร1 2 3นะครับ1เริ่มต้นก็คือ ใช้น้ำตาลกรวดนะครับ1ส่วน นะครับน้ำตาลกรวด1ส่วนอันนี้มันจะทำให้ได้ เหล้าออกมาลด ไม่หวานแหลมนะครับจะเป็นหวานละมุน น้ำตาล1บ๊วย2ส่วนนะครับบ๊วย2ส่วน แล้วก็ เหล้าขาวสุราขาว หรือว่าวอดก้าแล้วแต่เพื่อนเพื่อนถนัดนะครับหาได้ก็จะเป็น3ส่วนสูตร1 2 3นะครับ น้ำตาล1บ๊วย2เหล้า3นะครับ โดยน้ำหนัก ก็เดี๋ยวมาชั่งเลยวันนี้จะใช้โถใหญ่หน่อยนะครับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ เป็นโถขนาดประมาณ4ลิตร วันนี้จะใช้น้ำตาล500 กรัมครึ่งกิโลกรัมนะครับน้ำตาล500 กรัมก็เลยจะใช้ตัวบ๊วย1กิโลกรัม นะครับสูตร1 2 3ชั่งอันนี้ลุงต๋อมลบน้ำหนักไอ้ตัวถาดตัวนี้ออกแล้วนะครับ ก็เอา1กิโลกรัม ก็ ประมาณนี้นะครับ1กิโลกรัม ชั่งแล้วล่ะ <laughs> ไม่ได้ประมาณนะครับ บรรจุลงในโถเลยนะครับ ถ้าจะให้ดีโถก็ล้างแล้วก็เช็ดด้วย เหล้าขาวที่เป็นแอลกอฮอล์ 40% นี้ก็ได้นะครับหรือจะเป็นน้ำยาสตาร์แซนทำความสะอาดก็ได้บรรจุลงไปแต่ว่าตอนบรรจุต้องระวังหน่อยเพราะว่าบ๊วยมันแข็งมากนะครับมันแช่ไว้ในช่องฟรีซเนาะค่อยๆเอาลงไปไม่ต้องเรียงเป็นชั้นก็ได้นะครับบางคนอาจจะทำเป็นชั้นสวยๆแต่ว่า ลุงต๋อมใส่ผสมกันไปเลยเอาง่ายๆ ใส่ลงไปเลย1กิโลกรัม จะโยนนะครับเดี๋ยวโยนไปเดี๋ยวโถแก้วเราจะแตก เอา <laughs> หล่นแล้ว ถ้าจะให้ดีนะครับถ้าเราได้บ๊วยที่เป็น สองแบบก็คือทั้งแบบสุกสีเหลืองและก็ทั้งแบบแก่จัดสีเขียวๆเนี่ย มันก็จะได้ทั้งบ๊วยสุกเนี่ยมันจะได้ความหอมนะครับหอมมากๆเลย นะครับส่วนบ๊วยเขียวจะได้ความเปรี้ยวสะใจนะครับ แล้วก็น้ำตาลก็จะให้ความหวานละมุน ถ้าเหล้าที่เราใช้เนี่ยมันกลิ่นไม่ฉุนเนี่ยยิ่งดีมากนะครับจะยิ่งดีมากฉันก็เลือกเอาว่าจะใช้แบบไหนถ้าอยากให้ประหยัดก็เอาเป็นเหล้าที่เป็น สุราพื้นบ้านเราก็ได้นะครับลงกลั่นเลือกเอาดีๆหน่อย นั้นก็ ใส่น้ำตาลกรวดลงไปนะครับ500ลุงต๋อมจะหมักไว้อย่างน้อย1ปีนะครับรสชาติมันก็จะกลมกล่อมดีมากหล่นละ ใส่ลงไปเลย ทีนี้ถ้าใครชอบหวานมากก็ค่อยไปเติมอีกทีก็ได้นะครับสัก3เดือนเราค่อยมาชิมดูประมาณนี้ ได้โถแบบนี้นะครับ น้ำตาลจะอยู่ข้างบน ก็ ใส่ไปเลยอันนี้ ขวดหนึ่งมัน ลุงต๋อมใช้นิยมไทยอันนี้ไม่ได้โฆษณานะแต่ว่าไม่ได้ชวนด้วย <laughs> แต่ว่าเท่าที่ใช้มาเนี่ยรสชาติดีกลิ่นไม่ฉุนนะครับขวดหนึ่งมัน620 ซีซีมั้งนะครับ ก็6 2 12 6 38ก็เกือบ3ขวดนั่นแหละก็เทลงไปเลยครับ ง่ายๆเลย เห็นคนญี่ปุ่นเขาทำนะครับว่าแบบทำเยอะมากทำไว้แบบให้เอาไว้ดื่มในครอบครัวเอาไว้ ในวาระ สังสรรค์สำคัญสำคัญหรือเป็นของฝากก็ได้บางคนก็ทำเป็นมรดกไว้ให้ลูกก็มี <laughs> ทำตั้งแต่ลูกเกิด เป็นมรดกที่มีมูลค่าตามกาลเวลาเนาะ ขวดที่3อาจจะไม่หมดนะครับมันก็ แต่ว่าถ้าไม่ได้แบบว่าซีเรียสมากก็ใส่ไปเลยไม่เป็นไร6 2 12 38เหลือไว้อยู่นะครับก็ประมาณนี้ 1.5 ลิตร จากนั้นก็ปิดฝาให้สนิทเลยนะครับ ตัวนี้มันมียางซีลข้างบนด้วยนะครับทำให้แบบไม่มีการระเหยแน่ๆ ก็ล็อก เท่านี้ครับ เก็บไว้ในที่ร่มหรือถ้าจะให้ดีก็เอาผ้ามาห่อไว้หรือถุง สีเข้มๆหน่อยมาห่อไว้ก็ได้นะครับจะได้ให้ รักษาความเป็นสีของน้ำบ๊วยเวลาเขาออกมาเนาะ จะได้ประมาณนี้นะครับ สัก3 เดือนจะมาชิมอีกทีหนึ่ง ทีนี้พวกที่ลุงต๋อมทำเป็นปีแล้วลุงต๋อมมากรองไว้สีมันจะได้แบบนี้นะครับ สีสวยแบบนี้เลย นะครับก็เขียนเลเบลติดไว้ด้วยนะครับว่าเราทำวันที่เท่าไหร่นะครับจะได้จำได้ว่ามันครบปีหรือยัง เขียนเป็นกระดาษม้วนกระดาษกาวก็ได้อย่างเงี้ยลุงต๋อมก็จะเขียนไว้ว่าทำวันที่เท่าไหร่นะครับ ใช้ ส่วนประกอบเท่าไหร่บ้างเขียนไว้รายละเอียดก็ยิ่งดีเพราะว่ามันจะได้จำสูตรของเราได้ว่า สูตรความเข้มข้นเท่าไหร่อันไหนมันอร่อยเนาะหรือว่าใช้เหล้ายี่ห้อไหนมาดองแล้วมันอร่อยเราก็จะได้จำได้ ใครมีตังค์หน่อยก็ใช้ของแพงๆก็ได้ <laughs> แล้วแต่นะครับแล้วแต่ชอบ แต่เหล้าสีนะลุงต๋อมยังไม่ได้ทำเพราะว่าเสียดาย <laughs> เพราะว่าเหล้าสีมันทำกลิ่นทำรสชาติมาดีอยู่แล้วนะครับแต่นี่เราอยากได้ความเป็นบ๊วยเพียวๆรสชาติของบ๊วยเพียวๆก็จะประมาณนี้แล้วก็ครบ1ปีก็เอามาดื่มได้นะครับเป็นคลิปสั้นๆมาฝากเพื่อนๆหากว่าใครอยากลองทำตามนะครับบ๊วยเนี่ยมันจะออกมาช่วงเดือน ปลายเดือนกุมภานะครับแล้วก็มามีนาเมษานี่มีเยอะๆพฤษภานี่เริ่มจะหมดแล้วนะครับคงไม่เหลือแล้วตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการซื้อขายระวังการโดนหลอกด้วยเนาะ เข้าไปในกลุ่มก็ได้นะครับกลุ่มดองบ๊วยเขาก็จะมีเพื่อนๆสมาชิกคอยให้คำแนะนำอยู่ เอาละวันนี้ลุงต๋อมลาไปแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมแล้วก็ยังคอยเป็นกำลังใจให้นะครับคอยมากดไลค์คอยมาพิมพ์คอมเมนต์ว่ายังชมอยู่แค่นี้ลุงต๋อมก็ดีใจแล้วนะครับวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ